สวัสดีครับ Hunter ทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับ DV Hunter นะฮะในการwalk through ของสาย skill กันต่อนะฮะ ตอนนี้เลเวลของเราก็มาถึง 49 แล้วนะฮะ ก็เนี่ยฮะตามที่เห็นเลยฮะ skill เราเริ่มมาทิศทางถูกต้องแล้วฮะมาถึง 32 แล้วก็มี strength ช่วยนิดหน่อยฮะ 15 ให้เราผ่านช่วงแรกมาแล้วก็ vitality 18 ฮะ ทีนี้อาวุธของเราอย่างที่บอกฮะเนี่ยฮะบวก 6 แล้วฮะ ใส่ gem ก็ไปเอา gem จากไอ ปราสาทเคนเฮิร์ตมาฮะก็ถือว่าโอเคขึ้นเยอะเลยฮะเนี่ยฮะโจมตีถึง 94 แล้วฮะ ทีนี้เราก็จะเข้าสู่ป่าต้องห้ามใน ช่วงที่2ฮะแต่ก่อนจะไปฮะเมื่อไอตอนที่แล้วฮะ episode 5ผมลืมพาไปเอาเนี่ยฮะ ไอสิ่งที่ทำให้เราได้เปรียบขึ้นไปอีกฮะที่ Forsaken Cainhurst แหละฮะ มันคือชุด อัศวินฮะ ชุด knight ของไอปราสาทเคนเฮิร์ตแหละฮะ คือจุดประสงค์หลักของที่เราเข้ามาในช่วงเตรียมตัวมาปราสาทเคนเฮิร์ตเรามาเพื่อเอาของเอาอะไรต่างๆฮะ ซึ่งเดี๋ยวนี้เรา ได้ของไปเอา ชุดไออัศวินของปราสาทเคนเฮิร์ตมาใช่ไหมฮะ จากนั้นเราทำการในเนี่ยฮะทำการเอามันมาขายแล้วก็เสริมเลเวลเราเข้าไปอีกครับ ทีเนี้ยตรงตั้งแต่ รอม ตั้งแต่ไอ Shadow of Yharnam แล้วก็ รอมจะง่ายเลยฮะ เราวิ่งยาวมาที่เนี่ยฮะ ของตรงนี้เราเอามาหมดเรียบร้อยแล้วฮะเราก็วิ่งเข้าไปในปราสาทด้านในฮะ เราก็ได้กระสุนได้เลยฮะ ชุดตรงนี้อย่าเพิ่งเอาก็ได้ฮะ มันอันตรายฮะเราวิ่งไปเลยฮะ เราเข้าไปในช่วงที่2ของไอ้ปราสาทเคนเฮิร์ตก่อนฮะนี่ฮะมาถึงบริเวณนี้ก็จะมี bloodstone chunk ให้เราเก็บอีกฮะ เนี่ยฮะ bloodstone chunk ฮะ ตอนนี้เรามี blood chunk 2แล้วฮะเห็นไหมฮะ ทีนี้เราก็ไปกันต่อด้านในปราสาทนู่นเลยฮะ มันจะงงทางนิดนึงนะฮะ ไอ้พวกนี้อย่าให้มันจับได้โดยเด็ดขาดนะฮะอันตรายถึงตายเลยฮะ อันนี้วิ่งโยกนิดนึงฮะมันจะมีตัว เห็นไหมฮะ เมื่อ part ที่แล้วลืมไปฮะว่ามันยังมีชุดอัศวินที่ช่วยเราได้เยอะฮะ ก็ปกติที่เลเวลเราก็อาวุธประมาณนี้สามารถลุยทางด้านของป่าต้องห้ามได้แล้วฮะแต่ว่าผมพามาเอาของเข้าไปอีกฮะ ไม่ต้องมีการฟาร์มไม่ต้องอะไรฮะเอาของ เนี่ยฮะชุดนี้ก็สำคัญนะ โอ้ยเกือบตายฮะเห็นไหมฮะ อันตรายทุกหย่อมหญ้าจริงๆฮะ ทีนี้ก็จะเข้ามาบริเวณนี้เราเปิดทางลัดไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ เพื่อความชัวร์ฮะ เปิดเข้าไปอีกฮะ ตรงนี้จะมีเอเวอรีนฮะ นี่ฮะ ได้แล้วก็รีบขึ้นไปเลยฮะ เอเวอรีนนี่สาย skill ยังไม่ได้ใช้นะครับก็ให้ท่านเอามันไปขายอีกนั่นแหละฮะ เราเป็นนักขายนักเซลล์ฮะ เราก็มาบัตรช้างตรงนี้อีกฮะ เนี่ยฮะเราจะตีบวก7ได้แล้วฮะทีนี้ อันนี้เราอย่าแวะไปทางนี้นะฮะอันตรายไอเนี่ยแม่งแทงโคตรแรงเลย นี่ฮะเราวิ่งมาเนี่ยฮะ วิ่ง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 อย่างเดียวฮะ นี่ฮะ ก็จะเข้าสู่ปราสาทเกเนอร์ช่วงที่2ฮะ มาถึงจุดนี้ก็เตรียมไปเนี่ยไว้ฮะเราเตรียมไปนี่ไปแล้วฮะไอ จุดที่เราจะ นี่ฮะ ที่เราทำให้เราได้เปรียบฮะ วิ่งขึ้นมาเลยฮะ เนี่ยแล้วก็กิ้งออกมาฮะ แล้วก็มาเอาเนี่ยอีกฮะ สาย skill ช่วงแรกไม่ได้ใช้พวกเวทพวกอะไรเราก็เอาไปขายหมดฮะ ได้มาแล้วเราก็ออกเลยฮะ ไอ้พวกนี้ช่างมันฮะแล้วก็มาตรงนี้ฮะเป็นการเตรียมตัวขั้นสุดท้ายที่ทำให้เราไปสู่ ป่าต้องห้ามช่วงที่2แล้วก็จัดการกับรอมแบบชิวๆได้ฮะ ถอยออกมาฮะ นี่ฮะเราได้ครบแล้วฮะของในการเตรียมตัวมาดูว่าเราจะได้บัตรเอ็กโคเท่าไหร่ฮะ เราก็กลับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเราได้บัตรเอ็กโคเยอะขนาดไหนฮะ ไอช่วงเตรียมตัวช่วงแรกที่ว่าผมเอาชุดตุ๊กตาไปขายได้ 35,000 ใช่ไหมทีนี้มาดูชุดที่ผมให้มาเอาตรงนี้ฮะแล้วก็ของในเคนเนิร์ส ที่เราไม่จำเป็นต้องใช้ฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราขายได้เท่าไหร่ฮะ อาวุธปืนเอเวอรีนฮะเราไม่ได้ใช้แน่นอนฮะขายฮะ ปืนใหญ่เราก็ไม่ได้ใช้ฮะ ขายอีกเนี่ยฮะ <laughs> ถือว่าค่อนข้างจะขัดใจสายนี่เหมือนกันนะนี่ฮะชุดอัศวิน 25,000 ฮะ 25,200 บาทเอโคฮะขายฮะ ถุงมือ 1,500 ฮะขายอีกฮะ กางเกง 1,500 ขายอีกเนี่ยฮะ เห็นไหมฮะเราได้บัตรเอโคมาแบบ 67,900 ไอ้4เอโค เลยฮะทีนี้เราก็มาอัพครับเนี่ย
Welcome home.
ฮะ
Very well, let me.
สายไอ้แฟชั่นไม่ถูกใจสิ่งนี้อย่างแรงฮะเนี่ยฮะ แล้วก็อัพ อันนี้32ก็พอแล้วไปอัพอันนี้ฮะ strength ขึ้นมาฮะ ไอ้ strength เราต้องไม่อัพฮะเราลืมไปเราเป็นสาย skill ฮะ เนี่ยเลเวลเรา มาถึงเท่าไหร่แล้วฮะ53ฮะเนี่ยฮะ โอ้โห
Farewell.
เอ๊ะ แล้วทีนี้เราเอานี่มาบีบฮะ คินโคบัตนะเราเอามาบีบเลยฮะ ดูดิว่าเราจะอัพได้อีกหรือเปล่าฮะ
Welcome. Very well.
ขาดไปอีก 2,000 นะเราบีบอีกนิดนึงฮะ ถ้าเราอยู่ใกล้ตุ๊กตาเราจะไม่สามารถใช้ไอเทมได้บางทีจังหวะ นี่ฮะ
Welcome. Very well.
อัพ endurance 20ไปเลยฮะ นี่ฮะ <laughs> เป็นการ hack แบบเร็วๆฮะ เอาของที่เราไม่ได้ใช้ของสาย skill ไอ้พวกเวทพวกอะไรเอาไปขายให้หมดฮะ เห็นไหมฮะ ดูการเตรียมตัวของเราฮะก่อนเข้าป่าต้องห้ามฮะนี่ฮะ แต่นั่นยังไม่ใช่จุดสุดท้ายที่เราจะทำการเตรียมตัวฮะตีบวก7เฉยเลยฮะเนี่ยฮะ ขาดอีกนิดหน่อยฮะ เอาบัตรดิวอันเล็กๆมาบีบฮะ นี่ฮะ เห็นไหมฮะเราทีนี้เราบวก7แล้วฮะ ทีนี้ จะไปป่าต้องห้ามลุยกับชาโดจะนำให้เราติดกระดาษสายฟ้าไว้ตอนนี้เรามี5อันถือว่าโอเคแล้วฮะ ยาบัฟเรามี10ฮะโอเคเลยฮะทีนี้ ไปป่าต้องห้ามกันนะเราเข้าสู่ช่วงที่2ของป่าต้องห้ามฮะ ให้เรามาที่ Forbidden Wood เนี่ยฮะที่จริงถ้าใครจะไปป่าต้องห้ามถ้าไม่ชัวร์ว่า จะสู้3ต่อ1ไม่ไหวให้คุณใส่ rune ที่ชื่อว่า Impurity ฮะมันจะมีถ้าคุณทำ quest จัดการกับจัดการกับเฮนริกมาฮะเหมือนกับที่เรา episode ต้นๆที่เราพาไปจัดการเฮนริกแล้วก็ช่วยอีกาฮะ จะได้เขามาช่วยในโซนป่าต้องห้ามฮะเขาเป็น hunter ที่แบบ เก่งมากๆนะฮะเฮนริกเนี่ย เดี๋ยวเราใส่ไว้ผมจะพาไปดูจุดแต่ผมจะไม่เรียกเข้ามานะฮะ ผมจะพาลุยฮะ เดี๋ยวเราใส่รูเรียบร้อยใช่ไหมโอเคฮะ พร้อมซะยิ่งกว่าพร้อมมาตอนนี้ เราไปป่าต้องห้ามไปแบบชิวๆแบบไม่ได้ไป ฟาร์มเลเวลที่ไหนเลยฮะเอาของมาขายแล้วก็ เอาบัตรเอ็กโคมาดื้อๆแบบนี้ฮะไปไวมาไวฮะวันนี้เราจะจัดการกับไอ Shadow of Yharnam แล้วก็รอมฮะใน part เนี้ยฮะเพราะว่าเราเตรียมตัวมาดีสุดแล้วตอนนี้เราไปที่ Forbidden Wood ครับ เนี่ยครับเป็นวิธีเตรียมตัวที่ผมใช้บ่อยๆในการสร้างตัวละครใหม่ฮะแล้วก็ลุยเนื้อเรื่องได้ไวขึ้นก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ เข้ามาดูนะฮะ ก็ในการมาอย่างเงี้ยไอสายที่เล่นบัตรติงที่ต้องการจะใช้เอาชิคาเกะก่อนนะต้องมา step นี้เลยฮะเพื่อให้เลเวลมันสูงเพราะว่ามันจะเวลาสู้กับลอเกเลียสฮะเขาจะค่อนข้างจะเก่งฮะถ้าเรา ไอต้องการจะได้ชิคาเกะเร็วๆต้องเตรียมตัวดีหน่อยฮะ โอเคเราเปิดทางลัดทางอะไรไว้เรียบร้อยฮะเราก็ไปเลยฮะ ไปสู่โซนที่2ฮะ โซนที่2ก็ประมาณนี้ฮะ ให้เราไปแบบไวๆฮะเมื่อกี้เราพลาดไป2ทีแล้วฮะเราทีนี้เราไปให้ถูกต้องแล้วฮะ เรียบมาทางนี้ก่อนฮะอันดับแรก แยกมาฝั่งนี้ฮะ สังเกตพื้นด้านล่างให้ดีฮะมันจะมีให้เราลงฮะ นี่ฮะเราโดดข้ามมาฝั่งนี้ฮะ เราก็จะได้ชุดเกฟการ์ดฮะเอาโอเคฮะเนี่ยฮะจะได้หมวกก่อน ทีนี้เรามาอ่านคำบรรยายของมันกันฮะ เนี่ยฮะหน้ากากของดอเลสฮะ ผู้พิทักษ์สุสานของ Forbidden Wood นะฮะ ใบหน้าขาวซีดของเขา มันเหมือนกับไอ้ผู้ที่เฝ้าในเขาวงกตก็คือพวกที่เฝ้าเขาวงกตนะฮะไอ้พวกผีบ้าหน้าตามันจะเป็นเหมือนกับหลอนๆนะฮะ เนี่ยทีนี้วรรคต่อมาสำคัญนะวิลเลมเก็บ พาไอ้ servant ก็คือผู้ดูแลฮะ loyal ก็คือผู้ดูแลที่ซื่อสัตย์ก็คือดอเลสนะฮะ กลับมาที่เบอร์เกนเวิร์ดแล้วฮะ เมื่อพวกเขา ครั้งหนึ่งพวกเขาถูกส่งลงไปที่ เขาวงกตฮะแล้วเขาก็ได้เผชิญหน้ากับ บางอย่างที่เรียกว่าเอลดิสทูเหรอฮะใน บทความของผมบอกว่า Eldest Truth ก็คือความรู้ทั้งหมดของ Great One แหละฮะ แล้วก็พวกเขาก็เลยเป็นบ้าฮะแต่ว่าหลังจากนั้น เนี่ยฮะคนหนึ่งที่วิลเลมเก็บมาฮะกลายมาเป็นคนที่ เป็น gatekeeper ก็คือคนเฝ้าประตูทางเข้า Forbidden Wood แล้วฮะไอคนที่ถาม password เราฮะส่วนดอเลสฮะกลายมาเป็นผู้พิทักษ์สุสานฮะเนี่ยฮะ Grave Guard of the Forest ฮะทั้งคู่ยังคงซื่อสัตย์ฮะแม้ว่าจะเสียสติไปแล้วฮะเนี่ยฮะพวกเขาเคยไปสำรวจใน สุสานใต้พิภพมาก่อนแล้วฮะทีนี้ วิลเลมฮะก็เลยเอาพวกเขามากลับมาฮะแล้วก็มอบหน้าที่ให้เขาฮะ คนหนึ่งไปเป็นคนเฝ้าประตูไอ้เนี่ยฮะ ทีนี้เราก็จะได้ยินเสียงหมูใช่ไหมฮะ นี่ฮะมันเป็นหนึ่งในทางลัดฮะ ลงมาเลยฮะเนี่ยฮะก็จะเจอทางช่วงสองของป่าต้องห้ามฮะ ทางไหนวะอ๋อนี่ครับประมาณทางเนี้ยฮะ โอเคฮะ ตรงนี้แล้วก็ผ่านซุ้มไม้ตรงนี้ฮะ ลงไปทางนี้เลยฮะ ถ้าเจอหมูตัวนี้จะใช่ทางที่ถูกต้องแล้วฮะ เห็นไหมฮะ แล้วก็จะมาถึงตรงบึงหิ่งห้อยเนี่ยจะเป็นจุดกลับช่วงที่สองฮะให้เราเปิดทางกลับก่อนฮะ นอกจากชุดของเกฟการ์ดแล้วยังมีชุดของพี่น้องมาดาราสอีกฮะที่จะให้เบาะแสกับเราฮะ จุดนี้เดี๋ยวผมพาไปดูว่ามันเชื่อมกับตรงไหนฮะมันเชื่อมกับตรงนี้ฮะวิ่งตรงยาวไปเลยฮะมันจะเชื่อมกับช่วงแรกฮะมันจะเชื่อมกับช่วงแรก นี่ฮะมันจะเชื่อมกับช่วงแรกตรงนี้ฮะพี่น้อง เห็นไหมฮะ นี่คือช่วงแรกที่เรามาใช่ไหมเป็นลิฟต์ช่วงแรก ทีเนี้ยเราก็ ไปตรงเมื่อกี้ฮะไปสู่ลิฟต์ช่วงสอง วิ่งกลับมาตรงเนี้ยฮะถ้าสมมุติเราตายหรือว่าเราก็วิ่งลัดมาฮะไอ้พวกนี้ไปสนใจมันฮะ เห็นไหมฮะ แล้วก็จะมาบริเวณนี้ฮะพอเราเปิดทางลัดได้แล้ว อย่าลืมไปเอาสิ่งนี้นะฮะมาตรงนี้ฮะตรงนี้เป็นบึงที่มีหิ่งห้อยใช่ไหมครับแล้วก็เห็นถ้ำข้างหน้าไหมมันจะเป็นถ้ำที่ เป็นทางที่ทำให้เราไปเก็บไอเนี้ยได้ฮะไปเก็บรูนได้ให้ใช้สิ่งนี้ฮะพี่น้อง น้ำยาล่องหนฮะจะทำให้เราสะดวกขึ้นไปอีกฮะ ใช้เลยฮะไม่ต้องกักไม่ต้องอะไรฮะ วิ่งยาวฮะ ฮะไม่ต้องสนใจฮะ นี่ฮะเราได้มาแล้วฮะ anti-clock metamorphosis เหรอฮะการวิวัฒนาการย้อนกลับเข็มนาฬิกาเหรอฮะ โอเคฮะเราได้มาแล้วฮะเดี๋ยวเรามาดูคำบรรยายของมันนิดนึงฮะไหนๆก็เอามาแล้วฮะ นี่ฮะ boost max stamina 10% นะเดี๋ยวเราค่อยไปใส่ในก่อนที่เราจะไปสู้กับรอมฮะนี่ฮะ สัญลักษณ์ลับของคาริวนะฮะคาริว runesmith ก็คือคาริวเนี่ยเป็นคนสร้างไอ้ rune เหรอฮะของเบอร์เกนเวิร์ดฮะเขาเป็นลูกศิษย์ของวิลเลมเหรอฮะ อยู่ในสถาบันเบอร์เกนเวิร์ดฮะ เนี่ยฮะไอ้กากบาทที่บิดเป็น ที่บิดเบี้ยวนะฮะเป็นสัญลักษณ์ของ metamorphosis เหรอฮะการวิวัฒนาการหมุนไปตามเข็มนาฬิกาอันนี้จะเป็นย้อนเวลาฮะ การหมุนย้อนเข็มนาฬิกาฮะ rune เนี้ยจะช่วยเพิ่มค่า stamina คือไอ้สมรรถนะเหรอฮะ ส่วนวรรคสุดท้ายบอกว่าการ ค้นพบของเลือด ทำให้เนี่ยฮะความฝันของพวกเขาเนี่ยเป็นจริงขึ้นมานะฮะแล้วก็ metamorphosis and access and deviation that follow was only beginning ฮะเนี่ยฮะ แต่การวิวัฒนาการและก็การเข้าถึงการกลายพันธุ์นะฮะที่ตามมาเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นฮะนี่ฮะ เอาละครับทีนี้เราก็ได้ของมาครบแล้วโอเคให้เราตั้งไอ้กระดาษสายฟ้าไว้แล้วก็ไปตามทางนี้ครับพี่น้อง วิ่งยาวเลยฮะ นี่ฮะจะเป็นทางไปห้องบอส เราก็จะได้ขวดเลือดฮะ นี่ก็เป็นทางไปห้องบอสฮะถ้าเห็นซอกนี่ฮะ เนี่ยถ้าเราใส่ rune มาถูกต้องแล้วก็ทำ quest เฮนริกฮะเขาจะมาอยู่ตรงนี้ฮะ แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้มันจะมีทางลัดอีกช่วงหนึ่งแล้วก็มี rune ให้เราเก็บมาวิ่งมาทางนี้ก่อนนะพี่น้อง ในป่าต้องห้ามนี่ยังมี bloodstone chunk อีกอันนึงนะฮะ ตรงนี้เราไปเลยฮะเราไม่ยุ่งกับพวกมันฮะ ถ้าใครไม่ชัวร์ก็เนี่ยฮะใช้ step แบบผมฮะ เอา rune มาแล้วก็เนี่ยฮะแล้วก็ถ้าใครไม่ชัวร์ก็ให้มาเรียก summon ตรงเนี้ยฮะไปเอา rune Impurity กับไอหัวถังมาก่อนนะใส่มาให้เรียบร้อยแล้วก็เนี่ยฮะทำ quest ของเฮนริกเขาก็จะมาอยู่ตรงเนี้ยฮะ เนี่ยเขาเป็นไอตัวช่วยที่แบบดีมากนะฮะโอเคฮะเราจะไปลุยกับไอสามสหายนั่นกันนะ ไอพวกเนี้ยมันแพ้กระดาษสายฟ้านะฮะ โอเคฮะก่อนเข้าไปแล้วก็กระดาษสายฟ้าก่อนพยายามจัดการในตัว ใช้เวทไฟฮะ ตรงนี้ตีเอากำไรมันก่อนนะ ทีนี้ทำง่ายๆอย่างนี้ฮะแยกกลุ่มพวกมันมาฮะนี่ฮะ ทีนี้เราจะเห็นแล้วว่าเนี่ยมันอยู่ตัวเดียวแล้วฮะ ระวังฮะ ทีนี้เราวิ่งวนอีกรอบหนึ่งฮะ เป็นการแยกพวกมันมาเนี่ยมันจะตามเรามาฮะ เห็นไหมมันตายฮะ ทีนี้ก็เหลือไอเนี่ยตัวเดียวไม่ต้องอะไรมากฮะไอตรงนี้หยุด รออันนี้ก่อนนะไปไกลๆงูก่อนนะ พองูหายก็ วนกลับมากับมันอย่างเงี้ยฮะล็อกอยู่อย่างเงี้ยเลยฮะมันจะทำอะไรไม่ถูกฮะ ตีอย่างเงี้ยฮะ โอเคฮะเห็นไหมฮะเราเตรียมตัวมาเรียบร้อยแล้วก็จัดการมันได้อย่างไม่มีปัญหาฮะ โอเคแล้วก็กลับไปฮะ ใช้ step ผมก็ได้ฮะวิ่งวนแยกพวกออกมาแล้วก็จัดการในตัวที่ยิงไฟก่อนฮะ เห็นไหมฮะมันก็จะได้ง่ายเลยฮะเป็นวิธีที่ผมใช้ฝึกซ้อม speedrun เหมือนกันฮะ ตรงนี้ฮะ เราไปใส่ rune ให้เรียบร้อยก่อนนะ rune ที่เราต้องใส่ก็คือเพิ่ม stamina ฮะ อันนี้เราบัตรเอ็กโคเราไว้ที่หลังเลยฮะ เราเปลี่ยนมันเป็นอันนี้มาเป็นไอ้ anti clockwise metamorphosis ฮะ โอเคทีนี้เราก็ up level อีกนิดนึงฮะ แล้วก็ลุยรอมแล้วก็จบ part เนี้ยกันฮะ
Welcome. Very well.
Vitality 20 ไปเลยฮะ ทีนี้เราก็ซื้อเลือดไว้รอฮะ เดี๋ยวเลือดเราก็ได้ใช้อีกฮะ ทีนี้เราพร้อมแล้วเราก็ไปลุยรอมกันเลยฮะ เห็นไหมฮะเราเตรียมตัวมาเราไปสู้บอส2ตัวติดเลยฮะ เบอร์เกนเวิร์ดกับป่าต้องห้ามก็ดูจะมีความสัมพันธ์กันนะฮะก็คือว่าเบอร์เกนเวิร์ดก็เป็นสถานที่ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับ นักศึกษาแล้วฮะแล้วก็เป็นผู้ริเริ่มการค้นหาแสวงหาความรู้ในการวิวัฒนาการของมนุษย์ฮะ เพื่อที่จะไปยังจุดที่ วิวัฒนาการสูงขึ้นเหรอฮะ สมบูรณ์แบบมากขึ้นอะไรประมาณนั้นเหรอฮะตามเนื้อเรื่องคือพวกเขาต้องการ จะมีความรู้ความสามารถแล้วก็ วิวัฒนาการไปเท่ากับบางสิ่งที่เรียกว่า Great One เหรอฮะ โอเคฮะไอตัวนี้ก็จัดการนิดนึงตัวนี้คราวนี้เราจะไปไวๆนิดนึงฮะเฮนริกจะมาโผล่ตรงนี้อีกที่นึงฮะ เนี่ยฮะมียังมาดารัสก่อนนะแล้วก็มีเฮนริกเดี๋ยวเฮนริกจะอยู่แถวๆตรงนู้นฮะ มี2ที่จำได้ว่ามี2ที่เฮนริกจะอยู่ตรงหน้าประตูไอห้องบอสฮะโอเคเราวิ่งไป แบบเร็วๆต้องขออภัยด้วยนะฮะ พยายามจะไม่คลิปมันยาวมากเกินไปฮะ แต่ว่าพยายามใส่เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแล้วก็วิธีการที่ทำให้เราสะดวกไว้ให้ฮะ ตรงนี้ re stamina นิดนึง re stamina นึงข้างบนมี hunter ฮะอย่าไปยุ่งกับมันตอนเนี้ย เห็นไหมพวกนี้มันตามเรามาเราวิ่งยาวไปนู่นเลยอันนี้เฮลิกฮะจะมาโผล่ตรงนี้ เราจะไปเอากุญแจ Lunarium Key ฮะพี่น้อง ไม่น่าจะรอดหรือเปล่าฮะ เรายังรอดฮะเรายังแกร่ง เห็นไหมฮะมันยิงเวทฮะ โอเคฮะ key สำคัญเราคือมาเก็บตรงนี้ฮะ ทีนี้เราก็ลงมาเลยฮะ สเตลดูนิดนึงฮะรอให้อีนี่มันย้อนกลับไปก่อนฮะเพื่อความชัวร์ฮะถ้าเราโผล่ตรงเนี้ย มันจะดักยิงเวทเหมือนเดิมฮะ ให้รอมันเดินกลับไปฮะให้มันเดินลงไปสำรวจด้านล่างก่อนฮะ มันย้อนกลับไปแล้วฮะเราก็จุกเลยฮะทีเนาะพี่น้อง จุกเลยฮะ <laughs> เนี่ยฮะ ลงฮะ เราลงมาแล้วฮะ ทีนี้ช่วงแรกเราก็ไม่ต้องอะไรมากฮะจัดการลูกน้องกับรอมก่อนฮะ โอเคฮะ ยิงเรียกมันเลยฮะลูกน้องมัน หลบมาฮะ ตัวนู้นแยกมาตัวเดียวฮะเราวิ่งไปจัดการตัวที่แยกมาก่อน ฟันด้านหลังมันฮะ ไอตัวไหนกระโดดมาเราก็วิ่งห่างออกมานิดนึงฮะ เรากิ้งเราหลบเรา ไปด้านหลังมันอย่างเดียวฮะมันจะทำอะไรไม่ค่อยถูกมันจะมันจะ เนี่ยฮะ ทีนี้ก็จะเหลือรอมมะกระดาษสายฟ้าเราเตรียมไม่พร้อมใช่ไหมฮะ ไอ้นี่ก่อนเลยฮะ ทีนี้ก็ไปด้านนี้มันฮะ นี่ฮะ ทีนี้เราเข้าไปได้แล้วฮะมันกิ้งไปแล้วรอบนึง โอเคฮะ โอเคออกมาก่อน มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วใจเย็นนิดนึง โอเคฮะเนี่ยฮะเราเตรียมตัวมาพร้อมก็สามารถจัดการมันได้แต่เมื่อกี้ก็เกือบไม่รอดเหมือนกันนะเมื่อกี้ผมพลาดไปนิดนึงนะที่จริงมันต้องทำให้มันกระตุกตั้งแต่ช่วงแรกฮะ เนี่ยฮะเราก็จะจบ ช่วงกลางของเกมไปได้แบบอาจจะทุลักทุเลน้อยน้อยกว่าเดิมหน่อยฮะเห็นไหมฮะก็จะเตรียมตัวได้ง่ายไม่ต้องไปฟาร์มไม่ต้องอะไรฮะเราเอาของไปขายตาม step ที่ผมพาทำก็จะเป็นวิธีที่ง่ายซึ่งนี่ยังไม่ใช่วิธี speedrun นะครับพวก speedrun เนี่ยทำได้เร็วกว่านี้เขาจะมีท่าทางมี trick ของเขาเพิ่มเข้าไปอีกฮะแต่อันนี้เป็นวิธีง่ายๆที่ผมนำเสนอมาให้ฮะก็ไอ episode 6ก็จะจบลงเพียงเท่านี้ฮะยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะคะก็ยังไงฝากติดตามช่อง DV Hunter ด้วยครับผม